สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็พามาลงทงพี่น้อง ลงทงครับ บรรยากาศก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง สิพาลงทงมื้อนี้พามาลงทงก็ คันเห็นคอกงัวก็นี่แหละพี่น้อง แสดงว่ามื้อนี้ออกมาล่าเนาะ ออกมาล่า ต่างถิ่นแหน่จักหน่อยพี่น้อง อยู่คนละเขตเลย ไปติดตามชมกันครับ
ខ្ញុំស្អីនិយាយវានិយាយបានតែ ខាងក្រៅ
จักตัวนี่
ក្នុងវានឹងលួយ
ทั้งเบิดบ่
គេយាយអើយចុះហើយជាង ទេហ៎អាអាអាទៅយកអានោះមកបានបាច់កបនិយាយបានក្នុងណា
โอ้เป็นลำปีหนักแท้ตัวนี้
ตลาดเราเอ็ดกี่โมงโจลตลาดที่
ទេ
จับเลยว่าแต่โจลโตกี่เคยจับมาตัวมือ ห้ามเข้าตลาด ท่านវាមិនបានធូរហើយទៀនលំទៀខ្លាំង ទៅឆ្នាំទៅខ្លាំង
นี่ แม่นี่ แม่นี่น่าไปเลี้ยงพี่น้อง
បានធ្វើយ៉ា មានតែវាដល់ផឹកយកទៅធ្វើណា
น่าไปเลี้ยงต่อ
ពីខាយជាបានជានេះវាធំ
ถือว่าสวยครับเป็นแม่พิมพ์ได้
ធ្វើយ៉ា ដាក់ឆ្នាំខ្លាំងណា យកឆ្នាំមើលតមកទៅមកបាន
រស់នោះ អឺ ខណាត់មកនោះវា បាន
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้จักตัวเนาะพี่น้องเนาะคอกนี้
បានបាន គេ ដាក់ឆ្នាំ ខ្លាំងយក យកនេះវាទុកមកបាន
นี่ก็ เตรียมเสือกของลูกอยู่
น้ำนี่นะทมสิอันเยอะนะทมนี่ละทม
ได้โมง
เออมากอกระดานมูดูมันนานาตัวนะ นู่น
ดูนี่
เออนะ อยู่ตราตอนนี้นี่มันลุงไปได้ อยากจะจับเอาเรามาเออบัตร อะไรอะไรเนี่ย
กล้วยเดต้าเอาไว้หยังมันสิเหงา
มือเขาเอาตัวน้อยมา
อุ้ยคือสิเอาหลายแท้
ซื้อซื้อมาสามหมื่นน้อยๆนี่
อุ้ย
ซื้อมาสามหมื่นได้นี่บ่แม่นบ่ตัวบ่หยังดอก บ่ได้ตัวดอก ก็ไปใส่ธกส
อ๋อ
มันบ่ได้ขายดอกมันบังคับเอา
<laughs> บังคับเอา
บังคับเอามึงบ่ให้กูโอ้ มีเงินใส่ธกส ขนาดทางนี้บ่ให้ก็ เสียเงินซื่อๆเนาะ
โอ้แล้วเงือบเลยบองทองโซ่เลยตายเลย
อ๋อสี่สี่หมื่นนี่ขายแล้วบ่ครับ ขายแล้วบ่คือตั้งไว้สี่หมื่น
ขายได้สี่หมื่นขายได้นี่แหละ
โอ้ย ซื้อมาตั้งสามหมื่นสิขายสี่หมื่น ลูกหลานก็ทุกข์ซั่นแหล้วลูกหลานซื้อไปเนาะ
มันโมโหไอ้ กล้วยตัวนี้มันโมโหสี่หมื่น
<laughs>
บุญมื่น
โอ้ขายสี่หมื่นขายเลยแหละ
โอ้ย
เออจะมาจะนำตีหนึ่งบาท เออเวียมดอลเวียมดอลตีเบอร์อ่ะบุญหมื่น
บ้านเต เอาเตี้ยเต้า เตะอ่อน
เวียมดอลเต้เธอน่าเวียมดอล มันมาถึงดอก
ครับ <laughs>
แต่ว่าสามหมื่นนี่คือมันบังคับเอากับน้องมันซื้อ
อืม
มันได้เงินไปใช้ทางสอบมันว่ากูสงสารน้องกูเลยมันตาย
อ่า
<laughs>
ใส่เงินเงินใส่นี่เลยตายเลย
เออก็บังเลยมองไปไงเหงือบ
เนี่ย
นี่มันเอาไปไงนะ เด็กแปลงเจ้านกเหงือบซื่อๆ
จอไม่มันกรุนมาเลย
แต่มันก็มันเงียบเต้
หลับงุบอะไรเงี้ย
เด็กแปลงเจ้าดีนะเหงือบ
พักเสียเลข
อ่ำจักกูกันหัดหนึ่งต่อมือนู้นนะ
เออ
ได้ตัดไง
เคยให้เราจะเคยกันปูดังไปปวด
เออหนูไอ้หนูไอ้มีหนูไอ้
เออ
โอ้ย
มาแต่ในหลังติ้งกู้กี่
เออหนูไอ้มีหนูไอ้
ที่ลูกกูปีแล้วก็เรากันนะ
อ่าเนี่ยต้องสู้ ที่จองตลาด ไปทางโลกกัน เราการปั๊มแล้วครับ
ตอนที่ได้
อันนี้เนี่ยคนเขา
ก็ได้แต่งัวแหละครับ ไปสนใจก็บอกด้วยครับสี่หมื่น <laughs>
รอได้ตัวนี้ซ่อมเดินทาง งามเรา ทางตุ้ยเพลงหมอเวน
เพื่อเพื่อมีคนเห็น เพื่อมีคนเห็นเขาสู่ไว้ราคา สี่หมื่น ได้สิบ่ให้เขามาซื้อ
อุ้ยไปเขามาซื้อ
<laughs> จักแล้วเนาะเพื่อเพื่อคนเขามักเนาะ
บ้าบ่ป้าซื้อทำ
<laughs>
เอามาเขาไปซื้อเนาะ
เพื่อคนมักอาศัยว่าคนมัก
สี่หมื่นเดี๋ยวจะพาไปซื้อใหญ่กว่านี้
<laughs>
เออ
แต่ตลาดมันหลายคน
เออ
นี่นี่อ่ะอย่านี่ใส่ตัวปีปีมาได้ซื้อได้
คันจะซื้อเอาไปเลี้ยงไหม
ใส่ไปตู้ละปีเสียมา
จูงไปรถเดี๋ยวนี้นี่
เดี๋ยวจะเอาอันตัวเอาตัวผู้ของลูกสาวให้มาเป็นหมู
มือตะกอเวียเด้อละมัวมา
นี่นี่
มาเลยตุ้ยตุ้ย
เนี่ยตู้นี่
โอ้ยยาหลาย
ก็เดี๋ยว ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นจับงัวก่อนเนาะ จับแล้วก็จะไล่ขึ้นรถแล้วพี่น้องสิเอาไปทีละคู่เนาะเพราะมันเป็นแม่ลูก
จองบ้าน
งัวก็ เหมาหมดครับคอกนี้ก็เหลือควายเนาะ
บอกเลย
ถ้าเกิดใครสนใจก็ ติดต่อมาได้พี่น้องเดี๋ยวพามาเอาเนาะเพิ่นฮ้องไว้สี่หมื่นเนาะ <laughs> ก็บ่ว่ากันพี่น้อง
นายได้บอกตรงเลย
ยาเคยเก็บบอสแกนะตัวปีแก
ก็เป็นแม่สาวน้อยเนาะ
ลูกต้องตรงนี้
โดนครูแก
แต่ผมก็คงบ่ได้เอาดอกครับราคานี้ก็ได้แค่วัวเนาะงัวก็เหมาเอาทั้งเบิด จาก สองสี่ ห้าหกหกตัวเป็นแม่ลูก
เอาคันเอาสี่หมื่นมารถจ่ายรถออกขึ้นไปพร้อมกันให้หมด
<laughs>
ไปเลยสี่หมื่นเนาะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนขึ้นกันเนาะ
สายเพลง
หรืออาจจะเพราะผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งตอนที่ว่าขึ้นรถเรียบร้อยเลยก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ไป
โอเคอะไร
ไปเมือง
ก็อันเทพก็ดื้อใจไป
ก็โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ได้มาฮอดบ้านแล้วเนาะก็ได้เอางัวลง จากรถเรียบร้อยแล้วก็จะเตรียมงัวขึ้นไป เอ่อขายพี่น้องที่ตลาดนัดโคกระบือเนาะ ส่วนชุดวันนึงก็นี่แหละพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายตอนขึ้นในเบิ่งเนาะเพราะว่ามันยากผมเป็นคนถือโทรศัพท์เองก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะก็มาให้เบิ่งตอนอยู่บ้านเลยแล้วกัน นี่ก็ อันนี้ก็ถือว่าจะเอาเอาเป็นแม่บอกแล้วพี่น้อง จะเก็บไว้เนาะ จะเก็บไว้ส่วนลูกเขาก็ <coughs> ให้ลูกสวยพี่น้อง ตัวเล่เนาะแต่ว่าเป็นตัวผู้เนาะ ก็จากนี้ก็จะได้เตรียมงัวพี่น้อง งัวที่ว่าอยู่ชุดอีกคอกหนึงอยู่ฝั่งน้ำฝุ่นเนาะแล้วก็ผูกอยู่ด้านนอกก็กระจัดกระจายกันอยู่เนาะ เตรียมขึ้นรถเพื่อที่จะไปตลาด นัดโคกระบือเนาะเพื่อทำการซื้อขายเนาะพี่น้อง ในหมวดของนายฮ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะวิถีบ้านๆพี่น้อง คละเคล้ากันไปเนาะบ่โฟกัสเนาะคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละบ๊ายบายสวัสดีครับ